สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Chill ka Rich นะคะ ซึ่งวันนี้นะคะชิลจะพาทุกคนนะคะ มาดูวิธีการฝากกระเป๋าเดินทางค่ะ ในทริปนี้นะคะเราจะเดินทางไปที่ประเทศญี่ปุ่นค่ะ ก็คือเราจะไปเที่ยวกันที่สองเมืองนะคะ ก็คือเมืองเกียวโตค่ะ และเมืองโตเกียวค่ะ ซึ่งเราจะเดินทางไปที่เมืองเกียวโตก่อน แน่นอนค่ะว่าการที่เราไปทริปยาวเนี่ยเราต้องเตรียมเสื้อผ้ากันไปเยอะแน่นอน <laughs> ซึ่งเราจะลากกระเป๋าใหญ่ไปมาเนี่ยค่ะ ก็จะลำบากในการเดินทาง ดังนั้นนะคะ เอ่อ เราก็เลยวางแผนกันไว้ว่าเราจะฝากส่งกระเป๋าไปที่โรงแรมที่โตเกียวค่ะ เราจะเอาชุดที่เราจะเอาไว้ใส่สามวันที่เที่ยวรอบเมืองเกียวโตนี่นะคะ ใส่กระเป๋าแล้วก็ backpack กระเป๋าสะพายไปค่ะ ก็จะได้แบบเดินทางแบบง่ายขึ้นด้วยค่ะ ทีนี้นะคะ บริษัทที่เราใช้ในการขนส่งกระเป๋าวันนี้นะคะ ก็คือบริษัท JAL ABC ค่ะ เป็นของ Japan Airlines นะคะ เอ่อ เวลาที่เราจะไปที่เที่ยวที่เมืองเกียวโต สนามบินที่เกียวโตก็คือสนามบินคันไซค่ะ เมื่อเราถึงที่สนามบินคันไซนะคะ เราก็สามารถที่จะฝากกระเป๋าที่สนามบินได้เลยค่ะ ง่ายมากๆค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีกันเลยค่ะ
ตอนนี้เราถึงโอซาก้าแล้วนะครับ
สนามบิน
แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปส่งกระเป๋ากันก่อน เพื่อไปส่งที่โตเกียว เพราะเราจะ back ใช้ชีวิตด้วยการ backpack สามวัน
ใช่ เราเลยจะไปส่งกระเป๋าที่แมวดำ
ใช่แต่ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าแมวดำอยู่ไหน
ส่งไปที่โตเกียว
เดี๋ยวตามหากันก่อน
โอเค เจอยัง ไหนอ่ะ
สรุป
เรามา
เรามาถูกแล้วครับ โดยชื่อว่านี่นี่ เอ บี ซี Delivery Counter
ค่ะ อยู่ที่ชั้น
นี่นี่ถ่ายไปที่ป้ายนู่นนู่นเห็นไหมมีมีรูปมือถือ
ค่ะ
เอ บี ซี อยู่ซูมเข้าไป
อยู่ที่ชั้นหนึ่ง
หนึ่งชั้นหนึ่งด้าน
ของสนามบิน
ริมสุดเลย
คันไซ เราจะฝากสองใบนี้นะคะ ไปที่โรงแรมที่เราจะไปอยู่ที่โตเกียว
เราต้องเขียนปะ
เขาจะมีใบให้เราเขียนแบบนี้ไง เราต้องเอามากรอก ถ้าเราแปลภาษาไม่ออกเราก็แค่ต้องถามเขา
ตอนนี้ข้อมูลที่ได้ที่ที่เคยดูมา กับใบจริงมันต่างกันเว้ย
อันนี้
ก็เลย
ภาษาล่ะ
ก็เลยงงๆอยู่นิดนึง
มันคนละบริษัทไงที่เราดูมาเป็นแมวดำ
เออใช่
อันนี้
Address?
อ่า English อ่า this
Uh, and name.
name
Name my name
Name.
โอเค
Uh, the- uh, rece- receiver name.
อ๋อ address name hotel
So hotel. Okay, I I write the address. So please show me your.
อ๋อ โอเค โอเค โอเค
อ๋อ โอเค
เมื่อกี้ก็ เนื่องจากว่าเราไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะครับ ก็มีพนักงานเขาก็มาช่วยเราว่า เดี๋ยวเขาเขียนให้
<laughs> เพราะว่ามันเป็นภาษาญี่ปุ่นหมดเลย
<laughs> เพราะว่าเรา ใช่ว่ามันภาษาญี่ปุ่นหมดเลย แล้วเราก็แปลกันไม่ออก
ใช่
นะครับ นี่ A B C
เอ บี ซี จ้ะสรุปเราจะใช้
ใช่
JAL ABC
ใช่ ตอนนี้ตอนแรกเราหาตามตามล่าหาสัญลักษณ์แมวดำ แต่เราหาหากันไม่เจอ
เออ
หากันไม่เจอ
Check in twenty-seven.
Yeah yeah
twenty-seven.
Yeah, twenty-seven.
yes correct.
Is uh,
เออ what time เอ่อ bracket to hotel?
Arrive? Uh, twenty-six. twenty-six. Okay.
อ๋อ
อะไรอะไรคือยี่สิบหกอ่ะ
ยี่สิบ
Check in is
Check in yes check
check in. Arrive.
อ๋อ โอเค
อ๋อ
โอเค
Okay.
โอเค
บอกนิดนึง
Cash?
อ่ะ
Cash?
อ่า
yeah cash cash
cash คืออะไร
เงินสดเงินสด
อ๋อ โอเคสำหรับกระเป๋าสองใบนะคะ จะอยู่ที่ราคา ห้าพันค่ะ อันนี้สำหรับสองใบ สองใบก็จะอยู่ที่ราคาห้าพันสี่ร้อยแปดสิบเยนนะคะ
ซึ่งก็แพงใช้ได้นะ ตกคนละสองสองพันเยน อ๋อสองพันเจ็ดร้อยเยน ประมาณ
เท่าไหร่อ่ะ
ใช่ป่าวะ เออ ถูกละ
はい。
Thank you.
ถือว่า
伝票のお控えと領収書になります。
ค่ะ thank you
เอ้ย no no
เราไม่เอาอันนี้ของเขาไป
โอเค อ่ะ หลังจากมั่วกันอยู่สักพักนะครับ ก็สรุปให้ง่ายๆแล้วกัน เขาไม่ได้ทำอะไรเองเลย
อ่า
นะ ก็คือเขาบอกว่าเขาถามเราว่าเราจะส่งของไปถึงวันที่เท่าไหร่ มันจะมีตรงนี้ เราจะเช็คอินวันที่เท่าไหร่
อืม อืม
นะครับ วันที่ยี่สิบเจ็ด ก็เมื่อกี้สองใบ ตกสองใบนะครับ เมื่อกี้สองใบราคารวมกันตกอยู่ที่ ห้าพันสี่ร้อยแปดสิบ เยน ก็ตกคนละประมาณ สองพันเจ็ดร้อย เยนเนาะ
คิดเป็นเงิน
ตีเป็นเงินไทยก็สัก
หกร้อย
เจ็ดแปดร้อยมั้ง ประมาณนั้น ประมาณนั้น เจ็ดแปดร้อย นะครับ ก็ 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 ก็แพงนิดนึง แต่ก็ทำให้เที่ยวสบายขึ้นไป สองสาม วันเลยนะ แลกกับเที่ยวก็คุ้มอ่ะ อ่ะ
ไม่ต้องแบก
อย่างนี้แล้วกัน อืม